สวัสดีค่ะชาวมีนนะคะ มีนะจ๊ะมาแล้วค่ะ ก็หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะ ไพ่สำรับแรกที่หมวยได้มานะคะ The Witch นะคะ แม่มด มาหัวข้อแรกนะคะ การงานค่ะ จะหลับอยู่แล้วตาปื้อๆช่วงนี้เหนื่อยมากนะคะทำอะไรของตัวเองแล้วมีความสุขมากค่ะมาการงานจะกระชับให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ราศีตัวเอง แต่ <laughs> จะอธิบายให้เเข้าใจให้มากที่สุดละกัน ราชาถือดาบค่ะ หมวยแซวเล่นนะ สิบถ้วยค่ะสิบถ้วย ครอบครัวค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ สี่ดาบ ราชาถือไม้เท้านะคะ โอเค ยัง move on ไม่ได้ แล้วก็ยัง อาจจะเป็น รักครั้งใหม่หรือครั้งเก่าได้หมด เพราะว่าในใจคุณน่ะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จ <coughs> ในเรื่องความรักนะ ในเรื่องครอบครัวเอ่อเกี่ยวกับคนรักนี่แหละ ไม่ใช่สิ ในเรื่องที่จะสร้างครอบครัวกับคนรักเนี่ยแหละ อืม อาจจะเป็นบางท่านนะคะ หรือว่าอาจจะ ไม่ตรงกับบางท่านก็ได้นะคะ โดยรวมนะคะ คุณน่ะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องครอบครัว ของคุณเอง หรือว่าครอบครัวที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณจะตัดจบปัญหาให้หมดนะคะ ใครมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใครสร้างปัญหาเข้ามาคุณจะตัดจบให้ให้หมด แล้วก็อาจจะหนักเหนื่อยกับครอบครัวด้วยเหมือนกัน อาจจะแบกภาระนะคะ เป็นคนที่ทำงานให้กับกงสีที่บ้านก็ได้ด้วยนะคะ ชาวมีนบางท่านนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเออผิดหวังมาค่ะ ผิดหวังในเรื่องของงานก็ได้ อาจจะโดนหลอกมาให้เสียทรัพย์ หรือว่าหลอกให้ทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงในตัวตนของตัวเอง ฉันรู้แหละว่าทำได้ ฉันรู้แหละว่ามีปัญหา แต่ฉันก็เลือกที่จะวางตัวเจ็บแหละ แต่ไม่แสดงไม่ร้องอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของงานก็จะไปโฟกัสให้กับครอบครัวนะคะ เหมือนแบบว่าทุ่มทุ่มทุ่มทำไปเพื่อครอบครัวนั่นเองนะคะมา ไพ่สามก๊กสิหมดกำลัง <laughs> ลืมไพ่สามก๊กไปซะงั้นเดี๋ยวหมดจะช่วยขยายความให้นะคะว่าการงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ปัจจุบันระหว่างทางแล้วก็จุด สุดท้ายนะคะ ในเรื่องของงาน เริ่มค่ะ สงบสุขแน่นอนค่ะ ชาวมีนทุกท่านนะคะ เท่าที่หมวยมีเพื่อนมาเพื่อนรุ่นน้อง คนสนิทหรือว่า อาจจะเป็นลูกดวง ส่วนใหญ่ก็มีมีนเยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นคนที่ รักความสงบ นะคะ สบายใจอยู่ตรงไหนก็อยู่ แต่ว่าเขาจะไม่ทำร้ายใครนะคะ เขาจะชอบคนจริงใจแล้วเขาก็จะไปอยู่กับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเหมือนแบบว่า มีความชัดเจนนะ <coughs> เดี๋ยวหมวยจะเปิดให้หมดนะ พูดมากเจ็บคอ แต่ก็พูดแหละ เห็นแก่ผลตอบแทนเล็กน้อยนะคะ ประมาทค่ะ เบสุดท้าย ตกต่ำค่ะ ใต้สำรับ แข็งแรงค่ะ <coughs> อาจจะเป็นช่วงในขณะนี้ เป็นตัวตนของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนรอบข้าง หรือว่าเป็น Impact ที่กระทบเข้ามาในรอบๆตัวคุณ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณเห็นว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วน น้อยเนี่ย มันจะทำให้คุณประมาท อ่ะ มีสอง part part แรกคือคุณโหมงานหนักทำให้ร่างกายทรุดทุกอย่างพังทุกอย่างแย่ในการตัดสินใจทุกๆเรื่องแย่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า emotion ต่ำ การเก็บอารมณ์ต่ำนะคะ มันจะทำให้คุณตกต่ำในเรื่องที่ตัดสินใจผิดนะคะ คุณพยายาม healing ตัวเอง ให้พื้นที่ส่วนตัวกับตัวเองนะคะฟื้นฟูแล้วคุณจะกลับ นะคะ แล้วคุณจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ สงบสุขชัดเจนเห็นเห็นแก่ผลตอบแทนเล็กน้อยประมาทตกต่ำนะคะ แล้วก็กลับมาแข็งแรง แน่นอนค่ะ เป็น step อย่างที่หมวยพูดเลยไม่ต้องอธิบายเลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักผิดพลาดหรือว่าล้ม หรือว่าการตัดสินใจผิด หรือว่าหกล้มก่อนเนี่ย เราก็จะไม่มีบาดแผล เราก็จะไม่รู้เลยว่าอันนี้คือประสบการณ์นะคะ ทุกๆอย่างมันคือประสบการณ์ที่เหมือนแบบว่าเราพลาดไปแล้วเราจดจำแล้วเราจะไม่กลับไปทำซ้ำนะคะ มันก็จะฝึกจิตใจตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเกิดบาดแผลนั้นมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เหมือนแบบเด็กน้อยที่กำลังหัดเดินแล้วก็หกล้มมีบาดแผลที่ตรงหัวเข่าอะไรอย่างนั้นนะคะ หัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อของการเงิน เงินจะโอเคไหมจะมโหรีไหมมโหฬารไหมนะคะ มาเริ่มค่ะ สิบไม้เท้าแบกรับภาระนะคะ หกถ้วย มีคนที่อายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่มาช่วยใช้เงินนั่นแหละ <laughs> นะ แล้วก็ ขยันทำงานหาเงินจ๋าเลยค่ะ ก้มหน้าก้มตานะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ มันจะเปิดให้หมด Ten of Coins นะคะ สิบเหรียญ <coughs> ได้สำรับนะคะ Strength ค่ะ เนี่ย มี The Day ขึ้นมาแถมมากัน อืม มันต้องมีมา เพราะว่าติดมือมานะคะ โอเค <coughs> พร้อมยัง ตั้งใจฟังนะ คุณแบกรับปัญหา คนที่อายุน้อยกว่า เพื่อที่จะไป support คนที่อายุน้อยกว่าไม่พอ ครอบครัวด้วย ตัวเองด้วย คนรอบข้างที่อายุน้อยกว่าด้วย พยายามหา พยายามหานะคะ อาจจะไปเปย์ในเรื่องของความลุ่มหลงได้ด้วย ตรงนี้ค่ะ เอ่อ ยังไม่เข้ากลางเดือนเลย เริ่มจะช็อตละ เพราะว่า Strength ขึ้นมา การเงินนิ่งแล้วค่ะ ณ วันนี้คือวันที่แปด เดือนหกนะคะ เครียดค่ะ สิบไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ แบกค่ะ แบกรับปัญหาภาระเข้าไปค่ะ แค่นี้ค่ะ การเงินของชาวมีน ก็ มีสติ นะคะ เราลองคิดว่าถ้าของชิ้นนี้มันจำเป็นไหม มันมีผลประโยชน์ต่อภายภาคหน้าหรือเปล่า หรือว่าเพื่อให้ให้คนอื่นพึงพอใจ แต่เราต้องเหน็ดเหนื่อยอดหลับขับนอน สุขภาพทรุดโทรม มันสมเหตุสมผลไหม แล้วถ้าเราไม่สบายล่ะ เออเราจะเอาเงินจากไหน ไม่มีนะคะ ไม่มีคนที่คุณทีให้อ่ะ เขาก็ใช้ไปหมดแล้วอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ สิ่งที่หมวยพูดทั้งหมดทั้งปวงแล้ว ใช้เงินอย่างมีสติ แล้วก็รักตัวเอง เราให้ในสิ่งที่เราเหลือ แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปทั้งหมดให้ด้วยความลุ่มหลง อันนี้มันก็คือทำร้ายตัวเองนะคะ ตกนรกทั้งเป็นเลยนะคะ ก็คือเหมือนแบบไม่ต้องตายไปตกกระทะทองแดงอะคุณไม่ต้องรอตายเลยอะแค่คุณไม่มีเงินคุณก็ตายแล้วอะ ทั้งเป็นเนี่ยแหละ ลมหายใจเป็นๆเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ ความรัก ดูซิชาวมีน เก้าถ้วยค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเปิดให้หมดละกัน สองถ้วยนะคะ The Fool <coughs> รีบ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  ราชินีถือดาบค่ะ The Star The Star นี่เป็นตัวแทนของชาวราศีกุมนะ แล้วก็ได้สำรับค่ะ Judgment ค่ะ คุณอยากกลับไปหาคนที่คุณเพิ่งคบอยู่อะค่ะ เขารักคุณแล้วคุณก็รักเขาแหละ แต่คุณติดความเป็นอิสระ เอ่อ enjoy ในชีวิต ยังไม่อยากมีห่วงพันธนาการ แต่คนที่อยู่ในใจคุณอะเป็นคนลักษณะนี้ เป็นคนที่ ถ้ามาเล่นๆกับเขาเขาฟันหัวขาดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาลดดาบลงแล้วเห็นไหมนะ เออ แต่เขาเป็นราชินีถือดาบ ถ้าอันไหนเอ่อไม่พอใจเขาแบบพิฆาตเลยนะคะ แล้วก็ The Star คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นราศีกุมลัคนากุมก็ได้ หรือว่าไม่ใช่ก็ดูเป็นไกลๆเนาะนะคะ เป็นคนที่คุณนะคะเอ่อมีความเอ่อมี passion ต่อเขามาก มีความรัก มีเสน่หา ไม่ว่าเอ่อชาวมีมีเสน่ห์นะในเดือนนี้นะคะเอ่อมีคนเข้ามาหาคุณ แต่พอคุยไปคบไปแล้วมันไม่ใช่อ่ะ แต่เป็นคนคนนี้นะคะ ที่ที่ใช่สำหรับคุณนะคะ แล้วก็เป็น Judgment เขาเป็นคู่คุณนะคะ คู่เหมือนแบบว่าที่ยังตัดกันไม่ขาด ยังไม่หมดเวรหมดกรรมกัน ยังไม่หมดเอ่อเอ่อคู่คู่เวรคู่บุญกันประมาณนี้นะคะ และแถมนะ และคุณอ่ะอยากให้เขาหรือเธอคนนี้นะคะ The Empress เป็น แม่และพ่อของลูก เพราะว่าคุณเล็งเห็นแล้วว่าคุณเอ่อเขาแบบ มีน่ะคิดว่าคนคนนี้เอ่อมีวุฒิภาวะ มีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นแม่ให้ลูกเขา แล้วก็พร้อมที่จะคอยดูแล support เขา ไม่ทิ้งเขาอ่ะเขาแล้วเขาก็ชามีนะก็อยากให้คุณอ่ะ เป็นคนสุดท้ายแล้วก็ทั้งหมดของชีวิตเขา คือเอ่อชามีนะรักคุณมากอะไรประมาณนี้ หรือว่า <coughs> กลับกันได้นะคะ vice versa เขาอาจจะรักคุณมากก็ได้ น้ำหมดหมดน้ำไม่เป็นไร <coughs> หมวยจะ ชู่ๆ แข่งกับแบตมือถือที่ เฮโรเฮรินนะคะ ก็ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว อืม ความรักหมวยขอโทษนะ หมวยเหนื่อยกับการทำหลายสิ่งหลายอย่าง Romance Angel ค่ะ จะบอกอะไรบ้างนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ อืม <laughs> พิมพ์แซวหมวยได้นะ ไม่เป็นไร Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน Heart to Heart Conversation ค่ะ เป็นคู่จิตวิญญาณ เป็นคู่เอ่อไม่รู้ว่าจะ Twin Flame หรือเปล่า เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยดีกว่าแล้วกันเนาะ คือ อ่ะ เปิดให้หมด อ่ะ อ่านไว้ก่อน Healing Family Issue ค่ะ New Love Playfulness เห็นไหมเวลาอยู่ด้วยกัน Love yourself first นะคะ ใต้สำรับเป็นแหมเสียงแบบเซ็กซี่แล้วเห็นไหม Express your love ค่ะ เสียงเซ็กซี่เกินไป ไม่ได้ <laughs> โอเค คุณได้มีการห่างกันเกิดขึ้น ถ้าไม่มีมันไม่ได้ เพราะว่า heart to heart conversation ติดขึ้นมากับ healing family issue คือเหมือนแบบว่าการห่างครั้งนี้ครอบครัวคุณอะเข้าใจแล้วก็คอย healing คุณอยู่นะคะ ความรักครั้งใหม่ที่เพิ่งสดๆร้อนๆเนี่ยแหละที่เพิ่งห่างกันเนี่ยแหละนะคะเอ่อที่ผ่านมาหรือว่าในใจคุณอะยังมีความสุขอยู่เลย ภาพความทรงจำมันดีดีไปหมด ถ้ามันกลบเกลื่อนกับ สิ่งที่แบบว่า ignore กันมา การ ignore กันมามันคือเรื่องแบบหัวสิวมากเล็กๆมากนะคะว่าหัวสิวเซียนนะเออเหมือนแบบว่าภาพทรงจำดีๆที่คุณกับเขาเหมือนแบบอยู่ด้วยกันกอดกันไปไหนมาไหนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีมากกว่านะคะ แล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าไปโฟกัสเรื่อง ตรงนั้นมากนะคะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาเตือนมาเลยว่าอืม ยังไม่จบหรอก เพราะว่าเออรักคนใหม่คนนี้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็ลองสังเกตดูเนาะว่าใครนะคะอ่ะ เซลเซลมาดูนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ย จะให้คำตอบปิดจบกับชามีนว่าอย่างไรบ้างนะคะ <coughs> ตั้งใจสับให้เลยนะ โอเค เริ่มค่ะ ขอให้ออกมาดีๆนะ Not the right time ค่ะ Opportunity Opportunity Listen to your intuition นะคะ Get more information ค่ะ เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้น Don't stop นะคะ ไปต่อได้เลย คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน มันยังไม่จบ Perfect timing ค่ะ Healing ตัวเอง ให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้สเปซซึ่งกันและกัน ไม่จำเป็นต้องคุยกันก็ได้ เพราะว่าคุณก็ไม่มีใคร แล้วเขาก็ไม่มีใครเหมือนกันนะคะ คุณเหมือนแบบว่าอ่านเกมกันออก ดูกันลึกซึ้งว่า เอ่อ มันยังไม่จบหรอก แค่หลบ นะคะ พักก่อน แม่บอกให้เธอนอนนอนนะคะ ก็เชื่อแม่ก่อนนะคะ ให้นอนนะคะ healing ตัวเอง healing สุขภาพตัวเองนะคะ ยังไม่ใช่เวลานี้ เราให้ฟื้นฟูกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็จะได้ รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ คุณเชื่อไหม twin คู่ twin flame อะมันจะมีการห่างเพื่อเรียนรู้และไปเติบโตนะคะ เวลากลับมามันจะแบบฟูอ่ะ เหมือนแบบท่านี้เลยอ่ะ opportunity อะค่ะ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่สิ่งของหรืออะไรเลย มันคือความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ลึกซึ้ง แล้วมันมันจูนตรงกันอ่ะ เพราะตรงนี้นะคะ ความห่าง heart to heart conversation เขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พยายามใช้ attitude ตัวเองที่ในมุมบวกๆนะคะ ถ้ายังรักเอ่อชั่งน้ำหนักดูซิความรักยังมีมากกว่าหรือเปล่า ถ้าความรักมีมากกว่าเอ่อก็มองให้มันเป็นเอ่อ บวกบวกแล้วก็ดูไปถึงอนาคตว่าสามารถใช้ชีวิตในอนาคตร่วมกันได้ไหมศึกษาเรียนรู้กันให้มากๆพอนะคะแล้วก็อย่าหยุดยั้งนะคะน้องดอลล่าร์มาสวัสดีค่ะกินไหมคะไปกินข้าวมานะคะแล้วก็รีบ healing นะคะภายในเดือนนี้แหละหมวยจะบอกว่า ตั้งแต่ หนึ่งจริงๆแล้วมันวันที่เก้ามิถุนาไม่เกินสิบเก้า เก้าถึงสิบเก้าเนี่ยนะคะถ้าใครที่เบาะแว้งให้รีบปรับจูนกันไม่เกินนี้นะคะหมวยไม่รู้ว่าทุกลัคนาราศีหรือเปล่าหมวยดูเป็นแบบโดยรวม เก้าถึงสิบเก้าเนี่ยเป็นเวลาที่เหมือนแบบถ้าคู่ไหนที่ทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆแล้วห่างกันเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงจังหวะที่กลับมาแล้วดีแต่ถ้าหลังจากนี้นะคะห่างแล้วห่างเลยหรือไม่ก็ไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าช่วงจังหวะดวงดาวศุกร์เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเออน่าจะเนี่ยแหละที่หมวยบอกนะคะเก้ามิถุนาถึงสิบเก้ามิถุนายนนะคะแต่หมวยก็ไม่รู้ว่าจากราศีหรือว่าลัคนาราศีแต่ละท่านมันจะเป็นยังไงหมวยบอกเป็น guideline ให้กับชาวราศีมีนเนาะเพราะว่า เมื่อวานหมวยดูให้กับลูกดวง วี ไอ พี ด่วนมากประมาณ ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งแล้วอะนะคะหมวยก็พูดไปประมาณนี้ให้รีบนะคะดูซิว่าลดทีลดอีโก้กันได้ไหมนะคะมันกินไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราเสียสูญเสียเขาไปแล้วอะเรานั่งร้องไห้มันเป็นปมนะคะที่เหมือนแบบว่าไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่ในขณะที่ยังมีโอกาสอยู่ยังรักกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะโอเคอันนี้เป็นเอ่อ guideline นำทางนะคะทั่วไปนะคะอาจจะไม่ตรงสำหรับมีทุกท่านก็ได้เนาะมา มาดูไพ่ zodiac ว่าสำหรับคนโสดดูซิเป็น guideline ซิว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องบ้างนะคะ รัวๆเหมือนซับให้รัวๆเลยอ่ะ เจมินายค่ะ ราศีมิถุนลัคนามิถุน Libra ค่ะราศีตุลลัคนาตุลหมวยก็เป็นตุลนะลัคนาตุล บอกทำไม อะไรก่อน Virgo ค่ะราศีกันย์ ลัคนากันก็มีทั้งธาตุลมนะคะแล้วก็ธาตุลมลมเนี่ยมาเด่นเลยลิ้นเป็นอะไร <laughs> ธาตุลมนะคะมาเด่นเลยแล้วก็ธาตุดินแค่หนึ่ง เปอร์เซ็นต์น้อยๆเองนะคะขอจบชาวราศีมีนแต่เพียงเท่านี้นะคะทั้งสามหัวข้อนะคะ หายไปหลายวันนะคะขอพูดเยอะหน่อยนะนะแล้วก็เหมือนแบบมีเวลาทำให้เต็มที่แล้วอ่ะอขอให้มันแบบว่าคลิปไม่กระชับนิดนึงแต่ว่าคงไม่น่าเบื่อนะคะดูดูกิฟดูผมดูขนตาฟิ้งไปเพลินๆหรือว่าดูอ่าเนี่ยน้องดอลล่าไปก็ได้นะคะ everything เนาะเพราะความเพลิดเพลินนะคะก็โดยรวมทั่วไปถ้าใครอยากดูแม่นยำจริงๆนะคะก็ทักไลน์ดีเหมือนมาได้นะคะแล้วก็อาจจะได้เห็นน้องดอลล่านะคะสำหรับชาว วี ไอ พี นะคะแต่ไม่เห็นมวยนะคะแผ่ไปที่ไพ่แล้วก็น้องดอลล่าก็จะมาตะปบอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะช่อง YouTube มากดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะจะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะว่ามูเตทารอต by หมวยหมวยมาแล้วนะคะฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกอย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดติดตามนะคะแล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆอะไรก็ได้นะคะงดด่าเด้อโอเคขอให้สุขสมหวังทุกๆหัวข้อเลยนะคะชาวมีนสู้ๆค่ะบ๊ายบาย